อาจารย์พูดธรรมะชี้พวกเราเห็นเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานคือการเห็นความไม่มีตัวตนของความคิดปรุง ของสภาวะปรุงแต่งอาการรู้ มันก็เป็นอนัตตา ความคิดนึกอารมณ์มันก็เป็นอนัตตามันเป็นสภาวะทุกข์ จงอย่าไหลยึด ไม่งั้นเราจะเกิดไม่จบไม่สิ้น แค่นี้ เข้าใจให้ได้แค่นี้เข้าใจอย่างนี้น้อมความเป็นอนัตตาลงไป ใส่สภาวะทั้งหลาย ขณะที่พวกเรานั่งสบายๆหลับตาลืมตาก็ได้แล้วแต่เรากำหนดรู้อยู่ภายใน พวกเราจะรู้ถึงเสียงบ้าง รู้ถึงเสียงที่มันพูดอยู่ในใจก็ดีนะ รู้ถึงเสียงที่มันดังมาจากภายนอกก็ดี พวกเราจะเห็นจิตตสังขารเห็นความคิดปรุงที่มันพูดนั่นพูดนี่อยู่ในใจ มันจะพากจะบอกจะสอนจิตตลอดเวลาเลย มันก็จะพูดอยู่ว่า มันรู้ของมันเองอย่างนี้เนาะ เสียงมันก็มากระทบของมันเอง เสียงนี้ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่มันก็รู้ถึงเสียงนี้อยู่ อาการรู้นี่มันรู้อยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะ มันปรากฏขึ้นมาเอง มันสลายไปของมันเอง ไม่ต้องทำอะไรเลย อ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อขณะที่เรากำลัง ดูเสียงฟังเสียงอยู่นี้รับรู้ถึงเสียงอยู่นี้ อ๋อไอ้ที่รู้อยู่นี้มันก็รู้ของมันเอง ไอ้เสียงที่พูดอยู่นี้มันก็พูดของมันเอง มันก็คิดเอาเองว่ามันรู้มันก็คิดเอาเองว่ามันเข้าใจ อ๋อทั้งหมดนี้มันเป็นความคิดหมดเลย อ้าวที่พูดอยู่ตอนนี้มันก็คิดอีกแล้วนี่ สรุปแล้วมันคิดอยู่ตลอดเวลา เอาแล้วใครเนี่ยกำลังรู้อยู่เนี่ย ขณะที่พูดอยู่นี้มีเสียงพูดอยู่นี้ มันมีธรรมชาติหนึ่งกำลังรู้อยู่ตอนนี้ อ้าวมันรู้โดยที่ไม่มีเราไปรู้มันรู้ของมันเอง อ๋อธรรมชาตินี้เหรอเรียกว่าธรรมชาติรู้ อ๋อขณะที่เรากำลังอ๋อกำลังเข้าใจอยู่นี้เอาเราก็คิดอยู่นี่เป็นความคิดอีกแล้ว อ๋อเห็นแล้วว่ามันคิดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะคิดทำความเข้าใจยังไงมันจะอาศัยความคิดตลอดเป็นแบบนี้ อ๋อรู้แล้ว เอาขนาดเรา กำลังทำความเข้าใจอยู่มันก็ยังอาศัยความคิดอีกแล้ว อ๋อมันคิดตลอดเลย แม้แต่คำว่าอ๋อเข้าใจนี้มันก็ยังเป็นการปรุงแต่งเป็นความคิดปรุงแต่งอีก อ๋อเข้าใจแล้ว ขณะที่พูดว่าอ๋อเข้าใจแล้วมันก็เห็นว่าพูดว่าอ๋อเข้าใจแล้วนี่อีก มันทำอะไรไม่ได้เลยเป็นแบบนี้นี่เอง อ๋อเข้าใจแล้ว ขณะที่กำลังเข้าใจมันก็ยังเป็นความคิดปรุงแต่งอยู่แล้ว มันจะกลายเป็น แบบว่า มันจะพูดอะไรไม่ได้แต่มันจะรู้แบบซึ้งอยู่กับรู้ มันจะมีแต่รู้เข้าใจรู้เข้าใจ มันจะเป็นของมันเอง มันจะเห็นว่าทำอะไรไม่ได้มันเป็นแบบนี้ พูดไม่ได้ว่าเข้าใจอะไร แต่มันก็เข้าใจว่าเป็นแบบนี้ เป็นความเข้าใจอันปราศจาก การกระทำ เป็นความเข้าใจอันปราศจากการปรุงแต่ง มันทำอะไรไม่ได้มันพูดไม่ได้ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยมันร้องไห้เท่านั้นเอง ทำได้แค่ร้องไห้ เพราะมันเห็นธรรมชาติปรุงแต่ง ที่มันสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา แม้แต่ ธรรมะก็ด้วย ธรรมชาติปรุงแต่งนี้มันพูดมันปรุงอยู่ตลอดเวลาทุกขณะ จนพวกเราไม่สามารถ เข้าใจมันได้ มันปรุงแต่งซะจนเราลืมไปแล้วว่ามันปรุงแต่ง เราไปเข้าใจว่าเราไม่ได้ปรุงแต่ง แต่หารู้ไหมว่าตานี้มันปรุงมันกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลา เหมือนน้ำ ที่อยู่ในมหาสมุทรนั่นแหละมันปรากฏคลื่นอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีวินาทีใดหรอกที่มันไม่มีคลื่นมันมีทั้งปีทั้งชาติของมันอยู่อย่างนั้นแหละ